กินข้าวกับแจ่วกับต้มไข่ให้คนซาอีกก่อนว่าบ่มีเงินซื้อของเฮ็ดคลิป <laughs> มาแล้วมากินข้าวพี่น้องคะ อืม แต่กินข้าวกับแจ่วซื่อก็ยังแซ่บ คนอีสานไปอยู่ไสก็บ่อดตายดอก ย้อนคำว่ากินง่ายอยู่ง่ายเนี่ย อืม แซ่บ แจ่วบักกอกเผาสูตรโบราณ ของครูจุ๋ยช่องกินแซ่บแบบนัวๆอืม กระปุกแบบนี้เลย มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะ มา ต้มไข่ นี่ อืม สั่งบ่รู้จักของแซ่บ อืม กินหยังก็แล้ว กินพอแล้วพอนอนหลับ อืม มีฮอนบักเดือปลามาพร้อม อืม สูตรใส่กับแจ่วจำ อันนี้ไข่ตัว ไข่ลูก อืม นี่กูได้กินเป็นปะจ๊ะ อืม แกกินไข่เหลือง อันนี้เริ่มเป็นโตแล้ว กินแต่ไข่เหลือง อืม ข้าวอ่อนกระแซ่บ อืมมีของแก้วมีตอนปลาร้าพร้อม คุยเอา อืม หอมสมุนไพร เขาเจ้าย่างเครื่องเองคั่วเองตำเอง เฮ็ดแบบสูตรบ้านๆไหมพี่น้องคะแซ่บ อืมนี่นี่ครับ แกงผักขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์งัวหน่อย อืม ขมอำลำ โอ้ยแซ่บ อาหารอีสานแซ่บตัวอย่างจะบอกให้ อืม ข้าวกับไข่ต้ม กับแจ่ว ก็แล้ว กินแล้วก็ลุยงานต่อ ค่ำมาแลงมา บ่มีแนวกินนี่แหละ กินซ้ำนี่แหละกับข้าวนอนกินเพราะนอนหลับ มีอันนี้ด้วยเธอ บักถั่วแห่ อืม อืม ฝาดฝาด บักม่วงข้าวแก่น มะม่วงเบา เปรี้ยวๆเอามาดับฝาด อุ้ยแซ่บ นี่ไข่ลูก อืม แกกินตะไคร่เหลือง อืม แกงผักขี้เหล็กแซ่บๆนะ หนัง ไปอยู่ไสก็บ่ตายดอกไอ้ เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย กินเป็นเบิดกินได้เบิด ลงปลาก็บ่ตายถ้ามีน้ำกิน <laughs> นี่ไข่ ไข่ต้มนี่ไง คือพอแต่สมัย เป็นเด็กน้อย พ่อกับแม่ไอ้พาไปนอนนา ยิงนกยิงหนู กินไปมือมือเล่นๆ สมัยตะกี้ไฟฟ้ากับบ่มีเด้ ไปอยู่หน้าใต้ตะเกียงเอา ค่ำมาแลงมาต้องฟ้าวอาบน้ำขึ้นนอน คุณพ่อแล้วก็ตื่นแต่เช้าๆพุ่นน่ะ ทั้งจะมีปลาขอนจังซี้ ก็ได้ปลามากิน ก็เลยเป็นคนที่แบบว่า กินง่ายอยู่ง่าย เพราะว่ากินง่ายอยู่ง่ายไป เป็นดราม่าเลย <laughs> ว่าบ่มีเงินซื้อของเฮ็ดคลิป เอ้า บ่มีก็บ่มีซั่น สนับสนุนแหน่เด้อ สิได้มีเงิน มาซื้อแนวแพงๆหรูๆ เฮ็ดคลิปสู่เบิ่ง สิบ่ได้กินแต่ตำบักหุ่ง <laughs> จากว่าเพิ่นไอ้ มีเงินบ่มีเงินก็มีความสุขคือเก่า จุดแรกที่มาก็คือไม่มีเงินสักบาท ก็หาคือมื้อนี้บ่มีเงินก็บ่เสียใจ คิดว่าอยู่ได้ ลงทงลงทาไปหา แนวอยากแนวกิน กินได้เบิดกินเป็นเบิด อืม อันนี้ซื้อมาได้ไอ้บ่ได้เฮ็ดเองอันแกงผักขี้เหล็ก สิแม่นเขาเจ้าฟ้าวเอามาขาย สิแม่นต้มข้าวเดียวต้มบ่ทันได้จืดปานใด ขมอำลำดีดี แต่ก็กินได้มัก อืม เห็นไหม หนัง ให้ดูให้ดู เพิ่งห่อนบัดนี้เอา เขาจะใส่ลูกโดดพร้อมอืม หนังเขาเจ้าต้มเปื่อย ยำง่ายๆดีดิ หมากอันนี้ร้อยแสบ บักเดือปลา กินกับแจ่ว อืม อืม อิ่ม ขออนุญาตในความบ่สุภาพ แอบเล่อเบาๆ อืมอันนี้ก็ฝาดเนี่ย บักตัวแห้ บักม่วงกับข้าวแกนซุหน่อย อืม ส้ม อืมเอาละอิ่ม กินข้าวเหนียวมันอิ่มแล้ว กินส้มนี่ก็แล้วเด้อ กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย